เวลา เป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนมีเสมอกัน ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบ สุดแต่ว่าใครน่ะจะใช้เวลาที่มีอยู่ ให้เป็นประโยชน์ และมีคุณค่าได้มากกว่ากัน คำว่าไม่มีเวลานะไม่มีในโลก แต่อยู่ที่เราจะให้ความสำคัญ กับสิ่งใดมากกว่ากัน เราน่ะมักเอาเวลา ไปเพลินกับสิ่งที่ไร้สาระ แล้วก็เอาความเกียจคร้านมาเป็นข้ออ้างว่าไม่มีเวลา แต่หากเราจัดสรรเวลาให้เป็น เราจะมีเวลา เหลือเฟือเพื่อทำสิ่งที่ดี ชีวิตเนี่ยเป็นของน้อยนิดไม่ยืนยาว ขอจงใช้เวลาให้มีคุณค่า โดยการทำใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกาย เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เราไม่ควรดูเบากับเวลาที่ผ่านไป เมื่อมีโอกาสทำความดีพึงรีบทำ อย่ามัวรีรอ อย่ามัวมีข้อแม้ เพราะเรามีเวลาในโลกอย่างจำกัด จงรีบเร่งทำความเพียรแต่วันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีสำหรับเรา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในอขันติสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของความอดทน ห้าประการคือ ผู้อดทนย่อมเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมาก เป็นผู้ไม่มากด้วยเวร เป็นผู้ไม่มากด้วยโทษ เป็นผู้ไม่หลงทำกาละ และเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ความอดทนน่ะ มีห้าประการอย่างนี้แล เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ต้องอยู่อาศัยกับคนหมู่มาก ซึ่ง มีความคิดคำพูด และการกระทำที่แตกต่างกัน ตั้งแต่อยู่กับครอบครัว เพื่อนฝูงในโรงเรียน ในที่ทำงาน และกับประพฤติตามระบบระเบียบ ที่สังคมกำหนดเอาไว้ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบสุข การจะปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาวะการได้นั้น ต้องอาศัยขันติธรรม คือความอดทนเป็นอย่างมาก แต่ละวันที่ผ่านไป ได้มีการติดต่อสื่อสาร ยุ่งเกี่ยวกับคนรอบข้าง และผู้คนอีกมากมาย ถ้าปราศจากความอดทนเสียแล้ว คุณงามความดีต่างๆ ที่เราได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย อาจจะพังทลายลงได้ เหมือนความอดทนของพระบรมศาสดา สมัยที่กำลังสร้างบารมีอยู่นั้นน่ะ ท่านทรงมีขันติธรรมน่ะเป็นเยี่ยม ที่เราควรศึกษา เพื่อจะได้นำมาเป็นแบบอย่าง ในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระบรมศาสดา เมื่อประทับอยู่ที่ ภูเขาคิชกูฏ ทรงปรารภพระเทวทัต ที่พยายามจะตั้งตัวเป็นศาสดา ได้ทำแผนการอันชั่วร้ายทุกวิถีทาง ที่จะปลงพระชนพระองค์ แต่ด้วยความมีมหากรุณาอันไม่มีประมาณ พระองค์ยังทรงอาศัยขันติ และเมตตามาโดยตลอด เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อพระเทวทัต ยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรู ทำปิตุฆาตแล้ว ก็ยุยงต่อว่า ดูก่อนมหาราช มโนรสของพระองค์ถึงที่สุดแล้ว ส่วนมโนรสของอาตมาน่ะ ยังไม่ถึงที่สุด เมื่อฆ่าพระทศพลแล้ว อาตมาก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า มหาบพิตร พระองค์ควรจะใช้ราชอาชญา รับสั่งให้นายขมังธนู จากห้าร้อยตระกูล เข้ามาในพระนคร จากนั้นก็ทรงคัดให้เหลือสามสิบเอ็ดคน แล้วตรัสสั่งว่า ให้ไปทำตามคำสั่งของพระเถระ ต่อจากนั้นการปรงพระชนของพระพุทธเจ้า จะเป็นหน้าที่ของอาตมาเอง พระเจ้าชาติศัตรูก็ทำตามทุกอย่าง พอทุกอย่างพร้อมแล้ว พระเทวทัต ก็เรียกนายขมังธนู ที่ยิงแม่นยำที่สุดเข้ามาหา แล้วออกคำสั่งว่า ท่านผู้มีอายุ พระสมณโคดมประทับอยู่ ที่ภูเขาคิชกูฏ เสด็จจงกรมอยู่ในที่พักกลางวันในที่โน้น ส่วนท่านจงไปยิงพระสมณโคดม โดยลูกศรอาบยาพิษ ให้สิ้นพระชนชีพ แล้วจงกลับมาอีกเส้นทางหนึ่ง เพื่อรับรางวัลจากเรา จะได้ไม่มีใครเห็นการกระทำของท่าน ครั้นส่งนายขมังธนูไปแล้ว ก็จัดนายขมังธนูสองคน ให้ไปซุ่มอยู่ที่เส้นทาง ที่นายขมังธนูคนแรกจะเดินทางกลับ พร้อมกับกำชับว่า จะมีชายคนหนึ่งเดินทางมา ในเส้นทางที่พวกท่านทั้งสองซุ่มอยู่ หากชายคนนั้นเดินมาถึง ก็ให้พวกท่านยิงชายคนนั้นให้ตาย เพราะชายคนนั้นน่ะเป็นภัยต่อราชบัลลังก์ เมื่อเสร็จงานแล้วให้ท่านทั้งสองกลับ มารับรางวัลจากเรา จากนั้นก็สั่งนายขมังธนูอีกสี่คน ให้ไปดักฆ่านายขมังธนูสองคนนั้น ที่กำลังเดินออกมา อย่าให้รอดชีวิตเด็ดขาด ต่อมาก็สั่งให้นายขมังธนูอีกแปดคน ให้ไปฆ่านายขมังธนูสี่คนทิ้งเสีย จุดสุดท้ายก็ได้จัด นายขมังธนูสิบหกคน ให้ไปดักฆ่าบุรุษแปดคน ที่กำลังสวนทางมา อย่าให้ใครรอดชีวิตไปได้แม้แต่คนเดียว นี่ก็เป็นแผนลอบปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ใช้นายขมังธนูถึงสามสิบเอ็ดคน บางท่านอาจสงสัยว่า ทำไม พระเทวทัตจึงทำอย่างนั้น ก็เพราะต้องการปกปิดกรรมชั่วของตัวท่านเอง จะได้ไม่มีใครสืบทราบได้ว่าการที่พระบรมศาสดา ถูกลอบปลงพระชน เพราะตัวเองน่ะเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ดูนะจ๊ะ ว่าพฤติกรรม อันโหดเหี้ยม ของพระเทวทัต ที่ยากต่อการให้อภัยอย่างยิ่ง เมื่อนายขมังธนูที่เก่งกาจที่สุด ได้รับคำสั่งแล้ว ก็มุ่งหน้าไปยังที่ประทับของพระบรมศาสดา พอไปถึงก็ยกธนูขึ้น โดยตั้งใจว่าจะยิงพระพุทธเจ้า ด้วยลูกศรอาบยาพิษ ครั้นผูกสอดลูกธนูเรียบร้อยแล้ว ก็รั้งสายเตรียมจะยิงเท่านั้นแหละ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือ ไม่สามารถปล่อยลูกธนูออกไปได้ จะวางคันธนูลงก็วางไม่ได้ เหมือนถูกตรึง ให้แข็งทื่อ ด้วยพลังอำนาจบางอย่างที่มองไม่เห็น เมื่อเป็นเช่นนี้ นายขมังธนูก็เกิดความอึดอัด เกิดความเล่าร้อนไปทั่วทั้งตัว น้ำลายก็ฟูมปาก เกิดความสะดุ้งกลัวต่อความตายขึ้นมาอย่างจับใจ เพราะตั้งใจจะมาปลิดชีวิตของพระพุทธเจ้า แต่กลับจะต้องมาตายในป่าเสียเอง ขณะนั้น พระบรมศาสดา ทรงทอดพระเนตร เห็นความสะดุ้ง หวาดกลัว ของนายขมังธนูแล้ว ก็เกิดมหากรุณา ทรงเปล่งด้วยสุรเสียงอันไพเราะ ตรัสปลอบนายขมังธนูว่า พ่อบุรุษผู้โง่เขลา ท่านอย่ากลัวเลย จงมาที่นี่เถิด นายขมังธนู พอได้ยินพระบรมศาสดาตรัสเชื้อเชิญ โดยไม่ได้ฉายแววของความโกรธแค้นต่อตัวเลย ก็ปีติดีใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมาอย่างท่วมท้น พอจิตอ่อนโยน จิตไร้ความปรารถนาร้ายต่อพระพุทธองค์ ก็สามารถลดอาวุธลงได้ ได้ก้มลงกราบแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลขอขมาโทษว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนเขลา ถูกอกุศลก็สิงจิต ให้กระทำความผิดต่อพระองค์ ข้าพระเจ้าได้ทำตามคำสั่งของพระเทวทัตผู้เป็นอันธพาล ขอพระองค์จงยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้าด้วยเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอดโทษให้นายพรานแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง จนนายขมังธนู ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เป็นนายพรานผู้วางอาชญา นอกจากนี้ พระองค์ยังอาศัยมหากรุณา ตรัสบอกนายขมังธนูว่า ดูก่อนอุบาสก ท่านอย่าเดินทางไปตามทาง ที่พระเทวทัตบอก จงไปทางอื่น เพราะทางข้างหน้านั้นไม่ปลอดภัยสำหรับท่าน จากนั้นก็ส่งนายขมังธนูกลับไป ครั้นส่งนายขมังธนูไปแล้ว พระพุทธองค์ก็เสด็จลงจากที่จงกรม ไปประทับอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่ง เมื่อนายขมังธนู ไม่ได้กลับมาตามทาง ที่พระเทวทัตสั่งเอาไว้ เพราะความรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ของพระบรมศาสดา นายขมังธนูอีกสองคน ที่รอคอยอยู่ก็คิดว่า ทำไมนะ คนที่พระเทวทัตกล่าวถึงยังไม่มาสักที เมื่ออดทนไม่ได้ จึงชักชวนกันไปดู ครั้นเห็นพระทศพล ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เนื่องจากทั้งสอง ไม่ได้มีเจตนาจะมาฆ่าพระพุทธเจ้าเลย จึงพากันเข้าไปกราบถวายบังคม ด้วยความเลื่อมใส พระบรมศาสดาก็ทรงแสดงธรรมให้ฟัง จนนายขมังธนูทั้งสองท่าน ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นก็ทรงเทศสอน นายขมังธนูที่เหลือ ในทำนองเดียวกันนี้ ซึ่งค่อยๆทยอยเดินทางมาเข้าเฝ้าตามลำดับ ทุกคนก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบันหมดทั้งสามสิบเอ็ดคน เราจะเห็นว่า พระบรมศาสดาของเรา นอกจากจะทรงให้อภัยแล้ว ยังทรงให้ธรรมาภิสมัย แก่ผู้ที่คิดประทุษร้ายต่อพระองค์ เพราะทรงอาศัยมหากรุณาและความอดทน ต่อพฤติกรรมอันเลวร้ายของพระเทวทัต ไม่มีแม้ขณะจิตเดียว ที่จะคิดประทุษร้ายตอบเลย และในอดีต หลายครั้งที่ผ่านมา พระองค์ก็ต้องอดทนต่อพระเทวทัตอย่างไรบ้าง เอาไว้เราค่อยมารับฟังกันต่อนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็ให้ลูกๆทุกคน มันปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ ทำใจหยุดใจนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ กันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์